สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญธิดาปานทอง นักศึกษาคณะวิทยวิศวกรรมศาสตร์สาขาโทรคมนาคมนะคะ วันนี้จะมาทำการบ้านภาษาซีเรื่อง อาร์เรย์ สองมิตินะคะ ขั้นแรกนี้ก็ดิฉันได้เขียนโค้ดไว้ทั้งหมดแล้ว แล้วก็นี่นะคะ เราก็ sharp include เรียบร้อย ต่อมาเราก็มาเขียนตัวแปรนะคะ เราก็ใช้ int เพราะว่ามันเป็นสองมิติ อันนี้ก็คือความสูงของนักศึกษาผู้ชายแล้วก็นักศึกษาผู้หญิงที่อาจารย์ได้ให้ไว้นะคะ ต่อไปบรรทัดที่เจ็ด loop for อันแรกนี่ก็คือเป็นค่าเฉลี่ยของผู้ชายนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ และอันบรรทัดที่สิบห้าต่อไปก็เป็น loop for ของค่าเฉลี่ยของผู้หญิงนะคะ แล้วก็มาเป็นบรรทัดยี่สิบสามนะคะ นี่นะคะ ก็คือเป็นรูปค่าเฉลี่ยของผู้ชายและก็ผู้หญิงนะคะ แล้วก็เราก็มาลองรันกันดูนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้ ต่อไปเราก็ใส่ความสูงของนักศึกษาชายนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ค่าเฉลี่ยของน้ำหนักเอ้ยส่วนสูงของผู้ชายนะคะ ก็คือกันทันนี้นะคะ ต่อไปเราก็มาลองดูของนักศึกษาหญิงนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นค่าเฉลี่ยของส่วนสูงนักศึกษาหญิงนะคะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นบรรทัดต่อไปเป็นค่าเฉลี่ยของชายและหญิงนะคะ เดี๋ยวนะขอโทษค่ะ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยของนักศึกษาหญิง แล้วก็ต่อไปก็เป็นค่าเฉลี่ยของนักศึกษาหญิงและก็นักศึกษาชายนะคะ ก็นี่เราก็เสร็จเรียบร้อย รวมค่าเฉลี่ยเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ เออ
เนี่ยมึงยังไม่หยุดไอ้ควาย
เฮ้ย